สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเป็นลำเพิ่นที่น่ารักทุกๆท่านครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาพบพ้อกับบรรยากาศหน้างานนะครับ ที่โรงเรียนบ้านตกหูพี่น้องตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเบิ่งมาคนสิหลายบ่พี่น้องวันนี้บัตรแข็งนะครับ บัตรราคา 100 คะแนน 3,000 บัตรขายเบิร์ดอ้อยต้อยพี่น้องแล้วก็บัตรหน้างานอีก 60 นะครับ เรามาดูว่าคนจะเยอะไหม
โอ้ยแน่นอน เป็นลำเลือน มวนเต้นให้ทวนเอาให้มันคือหน้ายาตอนนี้กันให้น้อย เรากันให้น้อยมาคอยลีลาเพชรลำเพิ่นเอามาวันกันวันนี้ ตัวน้ำเจ้าอีสานภูเขาเสียเอาไปแม่มาใจแท้แท้น้ำเจ้าสู่คนบ่เด้อคน เป็นตาว่อนเบา เอาเป็นโลเป็น เอาเป็นโลเป็น ฝากผลงานสู่ห้องหัวใจ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกล ชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเธอรัก แต่หัวใจเธอรัก ขอแฟนตัวแฟนใจด้วยขอช่วยอยู่ได้ใจ จะสร้างผลงานให้ จะสร้างผลงานให้ สู้คนไม่เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้คนไม่เป็นชื่อเพชรลำเพลิน ขอให้เด้อน้องเพชรลำ ผู้คำสิขอเก่าเท่าวันนี้ขอฝากไว้ชื่อเพชรลำเพลิน มาเด้อโลกมาเด้อ
บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง ก่อนขึ้นโชว์แรก บรรยากาศครับพี่น้อง รถปู่ของเรา
ขอน้ำเจ้าที่สร้างสุขเขาเสียเอาใจแน่มักใจแท้แท้น้ำเจ้าสูงขอเริ่มต้นมาเธอเสียงเพลงลำเลียงลำเพื่อนระเบิดมาหอดเบา รักเอา รักเอาเป็นโลกใจฝากผลงานสู่ห้องหัวใจ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกล ชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ ขอแฟนส่งแรงใจด้วย ขอช่วยอยู่ได้ไม่เป็น จะสร้างผลงานให้เห็น จะสร้างผลงานให้เห็นสู้จนให้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนให้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน ทั้งใจเยินเขาเห็นลำเพลินความใจเก่ายางขอแฟนเพลงยังยืนอยู่กับสิขอเอาต่อไปขอฝากไว้ซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ไปซื้อเพชร